จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้น3รัฐที่เราให้ไป วันที่ 28 ธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด จาก ของหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะเนาะของวันที่ 28 กับปิดเนาะจ้ะเนาะกับบ่มีผลเนาะจ้ะกลับไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลของหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ หุ้นเยอรมันเฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก370ล่างออก45จ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮากับบ่เขาเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็ให้ไปฟัน8วิ่งรูด9กับ8ผลที่ออกมาบนออก004ล่างออก44จ้ะสำหรับของหุ้นรัสเซียเฮากับบ่เขาคือกันเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 ธันวาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้09 08 07 06จ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้19 18 17 16จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิง เฮาก็เบิงแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้56 57 58 59จ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้68 69 60 61จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น8กับเด่น9ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้89 87 86 85จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 90 91 92 93จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะ ถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า